เงื่อนไขการชนะของแต่ละโลเนี่ยมีบอกตามนี้เลยนะครับ คือเนี่ยเขาจะเล่นได้จำนวน ห้าถึงเก้า คนครับ ถ้า ห้า คนเนี่ยผี หนึ่ง คนฆาตกร หนึ่ง คน แล้วก็เพื่อนอีก สาม คนครับนี่เขาจะมีบอกครับเนี่ยจำนวนกี่คนเราต้องมีไพ่อะไรบ้างครับ เงื่อนไขการชนะของแต่ละโลเนี่ยมีบอกตามนี้เลยนะครับ อย่างผีนะครับจะชนะเกมก็หากฆาตกรถูกโหวตด้วยคะแนนสูงสุด ให้เบาะแสชี้ฆาตกรอย่างยุติธรรมไม่พยายามส่งสัญญาณบอกใบ้ใด ๆ นอกเหนือจากกติกาของเกม คือผีเนี่ยห้ามแบบส่งซิกให้เพื่อนส่งเบาะแสอะไรให้เพื่อนนอกจากอันนี้ไม่ได้เลยครับ คือผีเนี่ยต้องนั่งเงียบ แล้วก็แบบปุ๊บเลื่อนแก้วบอกได้แค่นี้ครับ ห้ามแบบส่งซิกว่าเอ๊ะคนนั้นหรือเปล่าห้ามนะครับ อันนี้คือห้ามเลย ต่อไปเนี่ยจะเป็นการ์ดฆาตกรครับ ฆาตกรเนี่ยจะชนะเกมก็ต่อเมื่อ หากไม่ได้ถูกโหวตด้วยคะแนนสูงสุด ใช้อุบายป้ายสีให้ผู้เล่นอื่นรับผิดแทนนะครับฆาตกรเนี่ยมีสิทธิ์ป้ายสีคนอื่นได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งผ่านพิธีสะกดวิญญาณครับ ก็คือพิธีสะกดวิญญาณที่ผมบอกไปก็คือ ลืมตามาตอนที่ผีเนี่ยกำลังพาทุกคนไปที่เบาะแสนะครับ ก็ลืมตามาสะกดวิญญาณผีได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ โรต่อไปครับเป็นเพื่อนร้ายครับ เพื่อนร้ายเนี่ยจะชนะเกมต่อเมื่อฆาตกรเนี่ยชนะเพื่อนร้ายก็จะชนะด้วยครับ ถ้าเพื่อนร้ายแพ้เนี่ยก็จะแพ้ไปด้วยกันครับ แล้วก็เพื่อนร้ายเนี่ยจะไม่รู้ว่าใครคือฆาตกรครับ ก็จะมีความแบบเอยอาจจะเล่นง่ายหรือเล่นยากอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือนักไขปริศนานะครับ ชนะเกมหากสามารถชี้โหวตฆาตกรได้ถูกต้อง แม้ฆาตกรจะชนะเกม นักไขปริศนาก็จะชนะเกมหากโหวตถูกตัว แต่หากนักไขปริศนาโหวตฆาตกรผิดตัว ถือว่าแพ้ทุกกรณีอ่านักไขปริศนาเนี่ยสามารถชี้คนเดียวได้เลยครับว่า เอ้ย คนนี้ฆาตกรแน่ๆ โดยที่ไม่ต้องคะแนนสูงสุดตัวเองก็จะชนะครับ แต่ว่าถ้าชี้ผิดก็จะแพ้อ่าโลนี้ครับคือโลเพื่อนรักครับ ชนะเกมหากคนที่นั่งถัดไปทางด้านขวาชนะก็จะชนะด้วยกัน ถ้าแพ้ก็จะแพ้ด้วยกัน เพื่อนรักนี่คือต้องเป็นเพื่อนรักกับคนด้านขวา อ๋อ ถ้าคนด้านขวาเป็นผีก็จะนับเป็นทางขวาต่อไปอีกคนหนึ่งปึ๊บส่วนอันนี้คือโรตัวปัญหาครับ ตัวปัญหาเนี่ยชนะเกมหากมีอย่างน้อย หนึ่ง คนที่โหวตให้เขาเป็นฆาตกรครับแต่ถ้าถูกโหวตด้วยคะแนนส่วนใหญ่ถือว่าแพ้ทันที ตัวปัญหาเนี่ยก็คือ ถ้าคนส่วนใหญ่โหวตที่ตัวปัญหาเนี่ยตัวปัญหาก็จะแพ้ครับ แต่ว่าถ้ามี หนึ่ง คนเนี่ยหรือ สอง คนเนี่ยโหวตเขาโดยที่ไม่ใช่เสียงสูงสุดเนี่ยเขาก็จะชนะนะครับถือว่าโลนี้ก็ต้องมีความแบบ เอ้ยเล่นให้ดูมีพิรุธนิดนึงให้แบบสักคนหนึ่งโหวตเขาแต่ไม่ใช่คะแนนโหวตที่สุดนี่ครับลองเล่นดูได้สนุกแน่นอนครับ